ใครที่กำลังมองหาร้านไก่ตันคุณภาพราคาถูกแนะนำร้าน Bajodshop เป็นร้านของพี่เองนะครับผมนะน้องๆครับและทางร้านยังมีบริการไก่ตันพร้อมเผ่าแถมยังมีกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียงหนึ่งบาทเท่านั้นและแถมทางร้านยังมีบริการส่งเพชร map Pet Simulator ราคาถูกอีกด้วยหากใครสนใจนะครับผมนะฮะสามารถกดคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมนะต้องๆโอเคนะผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะฮะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนะฮะกับช่วงสปอยไม่พักไม่ผ่อนไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะครับผมนะ จี เอ็ม จ๋าสปอยอะไรกันนักกันหนาก็ไม่ทราบนะเออนึกอะไรไม่ออกบอกสปอยนะครับผมนะฮะนึกอะไรไม่ออกบอกแจกโค้ดอย่างเดียวเลยนะครับผมนะช่วงนี้นะฮะเออหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยยิ่งเขาสปอยเยอะขึ้นนะครับผมนะฮะก็แปลว่าเกมจะอัปเดตเปล่าหรอกครับผมนะฮะไม่ใช่อะไรเลย คือมันสปอยเพื่อแบบว่าเออดักคนดูนะครับผมนะฮะสปอยเพื่อแบบว่าเออแบบมันรอนานไงก็เลยต้องสปอยสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะสปอยแบบสปอยทิ้งสปอยขว้างแล้วคุณผู้ชมมาการคาดการณ์ของพี่นะครับผมนะฮะณตอนนี้เนี่ยนะครับผมนะคงไม่หวังอีกแล้วนะครับผมนะกับเดือนกรกฎาคมของเราน่าจะไปเป็นเดือนตุลาหรือว่ากิจกรรมใหม่เป็นอีวงอีเวนต์ฮาโลวงฮาโลวีนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะคิดเห็นว่าอย่างนั้นนะคุณผู้ชมฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะคิดเห็นยังไงกับการอัปเดตนี้นะครับผมนะฮะโอ้โหบอกเลยว่ามึงจะทำลายสถิติใช่ไหมครั้งที่นานที่สุดนะครับผมนะฮะประมาณแปดเดือนด้วยกันนะครับผมนะฮะแต่ก็ช้าที่สุดเท่าที่เคยมีเท่าที่เคยเห็นนะครับผมนะฮะประมาณห้าเดือนแต่อันนี้รวบมาประมาณห้าเดือนแล้วนะครับผมนะฮะมึงต้องการทำลายสถิติเก่าคือแปดเดือนใช่หรือเปล่านะครับผมนะฮะทำไมมันนานจังเลยแต่ช่างมันเถอะนะครับผมนะฮะมาเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นละกันนะครับผมนะฮะเราก็เป็นเพียงแค่เสียงประชาชนขนาดกูเลือกไปแล้วมันยังไม่ได้เลยนะครับผมมันต้องต้องเดี๋ยวไม่ใช่แล้วนะผมนะกูเสียดสีรัฐบาลหรือเปล่าเออนั่นแหละครับผมนะฮะก็มีประมาณนี้ละกันนะคุณผู้ชมอันดับแรกเลยนะผมนะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะครับผมนะฮะเราเท้าความกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะคลิปก่อนหน้านี้ที่พี่สปอยไปนะครับผมนะฮะเป็นคลิปเกี่ยวกับเจ้าเรือผีสิงนะครับผมนะฮะจริงๆแล้วมันก็เป็นเรือเรือลำหนึ่งแหละกูก็ไม่รู้เรือผีสิงหรือเปล่าคือส่วนตัวเนี่ยนะครับผมนะฮะเห็นแค่ซาวเสียงเนี่ยนะครับผมนะก็รู้เลยว่าเป็นเรือผีสิงแน่นอนนะครับผมนะหรือคุณผู้ชมคิดว่าเป็นเรือซานต้าแหมซาวเสียงหลอนขนาดนั้นนะคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผมนะฮะคือพอดูแล้วจ้องไปใกล้ๆเว้ยเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีสิ่งที่แปลกประหลาดอยู่นะครับผมนะฮะบางคนมองไม่ทันนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะเอารูปภาพนั้นมาให้ดูด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะว่ามันคืออะไรนะครับผมนะไปกันเลยครับโอเคเราตัดภาพมากันที่ทางด้านของ Twitter นะครับผมนะฮะซึ่งอยากจะบอกว่ามันมีอะไรผิดสังเกตนิดนึงนะครับผมนะตอนแรกกูนึกว่าเป็นเกาะอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะหรือว่าเป็นโขดหงโขดหินที่ไหนได้นะครับผมนะฮะพอซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับผมนะผลปรากฏว่าเหมือนเป็นเหมือนงูยักษ์นะครับผมนะฮะกูว่าน่าจะเป็นไฮดรานะครับผมนะเฮ้ยถ้าใช่ไฮดราเดียนะครับผมนะฮะกูว่า King Legacy ดีๆนี่เองนะครับผมนะฮะแสดงว่านะครับผมนะ Blox Fruits ของเรานั้นกำลังเดินตามเกมเกมหนึ่งนะครับผมนะฮะโอ้โหมีเจ้าทะเลแล้วก็ต้องมีไฮดรานะครับผมนะฮะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่มองว่านะครับผมนะฮะกำลังเดินตามเกมอะไรอยู่สักเกมหนึ่งแน่นอนนะครับผมนะฮะซึ่งเกมนั้นเขาพัฒนาไปไกลแล้วคือถ้าอัปเดตไวกว่านี้นะผมนะฮะคงจะเป็น map ที่ดี มากๆนะครับผมนะฮะแบบว่าไม่ต้องไปเดินตามใครนะครับผมนะฮะล้ำหน้าไปก่อนเลยแต่นี่มึงอัปเดตช้าไงนะครับผมนะฮะการอัปเดตของมึงแต่ละอย่างเนี่ยก็เลยตาม map คนนู้นตาม map คนนี้เขานะครับผมนะซึ่ง map อื่นๆของคนอื่นเขาเนี่ยนะครับผมนะเขาอัปเดตก่อนปุ๊บเขาก็มีอย่างอื่นเขามีอันนู้นมีอันนั้นก่อนแล้วนะครับผมนะอะไรประมาณนี้แต่ถ้ามันไม่ใช่ไฮดรานะครับผมนะฮะเป็นสัตว์ทะเลยักษ์เจ้าตัวใหม่ทุยเป็นสัตว์ทะเลตัวใหม่นะครับผมนะฮะหรือว่าเป็นเจ้าทะเลตัวใหม่เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมนะฮะมีความสมจริงขึ้นนะครับผมนะฮะมีการแบบโอ้โหโคตรงเงี้ยวเลยเหมือนงูอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามันเป็นไฮดราเนี่ยกูบอกเลยว่าหมดศรัทธาจริงๆนะครับผมนะมึงไปก๊อปเกมเขาทำไมเออถึงแม้จะโมเดลมันจะไม่เหมือนก็จริงนะครับผมนะฮะแต่เชื่อเถอะว่าผมนะการเล่นการอะไรเนี่ยก็คงจะเหมือนเหมือนกันนะครับผมนะฮะก็รอเวลาเกิดทุกๆสี่ชั่วโมงบ้างหรือหกชั่วโมงแปดชั่วโมงไหมอันนี้คือความคิดของพี่นะครับผมนะฮะจะใช่ไม่ใช่อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมรอไปตีความเอาเองแล้วกันว่ามันคือตัวอะไรนะครับผมนะฮะหรือเหมือนจะมีชงงชงอยปากด้วยนะครับผมนะฮะอ่าดูทรงแล้วกูว่าน่าจะงูแหละนะครับผมนะฮะเป็นงูยักษ์หรือว่าเป็นเจ้าทะเลนะครับผมนะเป็นสัตว์ทะเลในตำนานอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคลิปวิดีโอกันบ้างนะครับผมนะฮะว่ามันโผล่มาตอนไหนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะว่ามันโผล่มาตอนไหนนะครับผมนะที่สำคัญคือเรือเนี่ยพี่มองว่าเป็นเรือผีหรือว่าเป็นเรือที่แบบแบบรกร้างแน่นอนนะครับผมนะดูจากสีเรือแล้วเนี่ยมึงเป็นสีดำแถมมีตะเกียงอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นเช่นไรกันต่อนะครับผมนะไปดูกันเลยครับ อ่านะครับผมนะนี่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 กูว่าแล้วไงนี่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 นะโอ้ยเห็นแล้วนะครับผมนะฮะมันโผล่มาตอนนี้โอ้โหเฮ้ยแม่งโคตรตรึงเลยครับน้องๆตอนแรกพี่มองเห็นว่าเป็นเกาะนะครับผมนะแต่ดูแล้วมันไม่ใช่นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นทางด้านของไฮดราหรือเปล่าหรือว่าเป็นเจ้าทะเลตัวใหม่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะฮะใครที่พอจะรู้เนี่ยนะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับผมนะฮะเออมันคือตัวอะไรวะนะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวดูต่อนะครับอ๋อโคตรเท่เลยอ่ะเออสรุปก็คือนะครับผมนะฮะมันคือตัวอะไรก็ไม่รู้นะฮะเออมันอยู่ไกลมากเลยนะครับผมนะฮะถ้าเป็นตัวใหญ่ๆเนี่ยก็คงจะมาอยู่แถวๆนี้ก็คือน่าจะเต็ม map เลยแหละนะครับผมนะฮะก็เลยต้องไปอยู่ไกลๆตรงนู้นนะครับผมนะน้องๆโอเคผมนะในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะเกี่ยวกับข่าวสารข้อมูลต่างๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ขอบคุณต้นฉบับด้วยนะครับผมนะจากทางช่อง Gamer Robot นั่นเองนะครับผมนะใครอยากดูคลิปวิดีโอเต็มไปดูที่ช่องของเขาได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโอ้ยสปอยไม่พักเลยอะน้องๆ
So you're still thinking.